ก็สวยสุดทั้งหมดนี้แล้วแหละ <laughs> ว่างเลยค่ะอยากขายนะคะ มาทานกาแฟกันได้นะคะ เดี๋ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ จะมีสเต็กมาเสิร์ฟแล้วนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ มารับประทานนะคะ มาชิมสเต็กได้นะคะโดยเชฟน้องกิ่งนะคะ <laughs> แล้วยำอร่อยอร่อยก็มาเพิ่มนะทุกคนขา ฝากด้วยจ้า นอนให้แฟบเลย ฮะ ไปตกเด็กน้อยมา เชิญเด้อทุกคนเห็นไหมน้องบอกว่าเชิญเด้อเชิญเด้อตอนนี้นั่งตกยุงกันแล้วนะคะ ทุกคนขาว่างมากเลยค่ะ หลับละงกละเงกรู้จักคำว่ารับละงกละเงกไหม เออ นะขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ก็มีลูกค้ามาถามตั้งหลายคนนะคะ เรื่องที่พักนะ เดี๋ยววันหยุดยาวนี้จะมานะคะ วันหยุดยาวนี้ใครที่มา เที่ยวโคราชไหว้ย่าโมนะคะ มาทำบุญเข้าพรรษาที่โคราชก็แวะเวียนกันมาได้นะคะ ที่โมเมนตัมที่เหนือเน่นะคะ มีห้องพักว่างนะคะ บริการอยู่แล้วนะคะ ทุกคนคะเชิญด้วยทุกคน ขอบคุณค่ะ CEO เหนือเน่ขอบคุณนะคะ วันหยุดเราไม่หยุดนะคะ งานเข้าพรรษานะคะ เชิญได้เลยนะคะ มาพบกับโมเมนตัมกับเหนือเน่นะคะ ห้องพักสบายๆเดือนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ จาก 890 เหลือ 790 หนูไปตกเด็กน้อยมาลูกเอา นึกว่าใคร ขาประจำนี่เอง
ไม่ใช่ว่าฟังหนูใช่ไหม โอ้ยใช่กับใช่กรอก
ก็ได้มั้ง
ใช่กรอกของใคร
พี่นุ่นมาดูแล้วเนี่ยเชิญเด้อทุกคน
ใช่กรอกของใคร
กินอันนุ่นมาทวงสิทำงานกับพี่นุ่นแล้วอ่ะ
อะไรแม่บอกจะจ่ายหนู
พนักงานพากันทำคอนเทนต์รัวเลยใช่ค่ะ พนักงานว่างเลยให้ทำคอนเทนต์นะ
ทำไมกล้องแม่เป็นเอฟเฟกต์แบบนี้ล่ะ อยู่กับแม่แล้วไม่แปลกอยู่กับเราแปลก
สวัสดีจ้าน้องกิ๊กคนสวยนะ
ไหนพี่นุ่นไม่เห็นพี่นุ่นเม้นเลย
ไม่พักไปกินกาแฟได้ไหมได้เลยค่ะ เม้นอยู่เมื่อกี้นี่ 2-3 เม้นบอกว่าแม่ไปนั่งอ้วนๆซะ
อะไร
พี่นุ่นบอกแม่ให้แม่ไปนั่งอ้วนๆโคราชฝนตกค่ะ
โอ้มาร์คหนูรู้แล้วใครทำแม่
นี่
ชัวร์
ฝากไว้ด้วยนะคะเหนือเนตรยังว่างอยู่นะคะ
มาร์คก็ของทำเลย
ใครที่มาเที่ยวงานแห่เทียนที่โคราชนะคะ ยังไม่มีที่พักก็มาติดต่อสอบถามได้เดี๋ยวหนูจะถามน้องสาวว่าจะให้โปรอะไรอีกไหม เผื่อน้องแบบใครจะมาพักในช่วงวันหยุดยาวนี้นะ น้องนุ่นจะให้โปรอะไรเดี๋ยวถามให้นะ ตอนนี้จริงๆมีโปรอยู่แล้ว790เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะถามให้นะ ใครที่สนใจมาพักในช่วงนี้ราคาพิเศษนะคะ เดี๋ยวถามน้องนุ่นก่อนว่าจะให้โปรอะไรลูกค้าดี ลูกค้าจะมาพักช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะ สวัสดีจ้าพี่ เลยยังไม่มีเวลา เค้กรสช่อง
เซ็นทรัล สั่งมา
ขอบคุณค่ะ
ถ้าสั่งมาน่าจะตรงแต่ถ้า
เค้กลอดช่องอร่อยมากที่แม่แวะไปมากับเค้กมะพร้าว